ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ธรรมนูญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจมวยเบิกบานนะคะ วันนี้มาเบิกบานอยู่ที่ศูนย์พระ สมเด็จบารมีของพี่ธรรมนูญนะคะ แล้วก็วันนี้ มาในแนวเหรียญนะคะ แต่เดี๋ยวให้พี่นูนทักทาย FC ก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก และ FC ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชม ผมบารมีพระสมเด็จ ธรรมนูญครับ ศูนย์อยู่ที่กม.ที่ 5 ตลาดนัดเครื่องบิน นะตำบลวังตะโกอำเภอเมือง จังหวัด นครปฐม วันนี้ ผมจะมานำเสนอพระ เกจิดังทั่วประเทศไทย นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีพระเกจิดัง
มีพระอะไรมั้งคะ
รวมนี้นะครับเป็นพระที่ผ่านเครื่องเซ็นอิเล็กตรอนได้เลยนะครับเป็นพระเหรียญหล่อนะครับ เป็นพระที่ผ่านเครื่องเซ็นอิเล็กตรอนได้ทุกองค์มีพระหนึ่ง
อืม
อันนี้หลวงพ่อแช่มครับ กับหลวงพ่อจง
อืม
นะอันนี้นะ
อืมหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อจงนะคะ
หลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อเดิม
อืม
หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อจง หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อจง
ค่ะ
อันนี้หลวงพ่อไป วัดกำแพงนะครับ
ไป
อันนี้ เหรียญ หลวงพ่อ หลวงปู่ทวด
อืม
วัดช้างให้นะครับ อันนี้หลวงพ่อรอดวัดวังน้ำวน นะครับ
อ๋อหลวงพ่อรอด
อันนี้หลวงปู่สุขปักคลองมะขามเท่า
อืม
อันนี้หลวงพ่อ หลวงปู่บุญ
หลวงปู่บุญ
พิมพ์สะดุ้งกลับ
อืม
นะอันนี้ หลวงปู่โตหลักสี่
หลวงปู่โตหลักสี่นะคะ
อันนี้ก็หลวงพ่อรอดวัดวังน้ำมนต์
อืม
อันนี้หลวงพ่อ อันนี้หลวงพ่อ วัดบ้านแหลม
อืม
อันนี้หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม
อืม
สององค์
ค่ะ
สององค์นะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม
อันนี้นะคะ
ต่อนนี้นะครับ
อืม
อันนี้ก็หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม อันนี้ หลวงพ่อเดิมนางฝักนะครับ
วันนี้เป็นนางฝักหลวงพ่อเดิมนะ
นางฝักหลวงพ่อเดิม อันนี้หลวงปู่สุขนะครับปากคลองมะขามเท่านะครับ หลวงปู่สุขครับ เหรียญหล่อนะครับ ผ่านเครื่องอิเล็กตรอนระดับโลกได้เลยนะครับ อันนี้ก็ พอเดี๋ยว มองไม่ค่อยเห็น
ไม่เป็นไรข้ามข้าม
เดี๋ยวหลวงปู่สุขเหมือนกันครับ เหรียญนี้เหรียญหลวงปู่สุขครับ อันนี้พระชินราชครับ อันนี้พระชินราชครับ
อืม
อันนี้ หลวงพ่อ วัดม่วงครับ
อืม
วัดม่วงนะครับพนมทวนนะฮะ
โอ้พนมทวนกาญจนบุรีนะคะ
ครับ อันนี้หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
อืม
ผ่านเครื่องเซมิเลตตอนได้เลยนะครับ อันนี้ก็หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง อันนี้ ก็หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเหรียญหล่อทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
อันนี้หลวง เจ้าสัวหลวงปู่บุญ
อืม
ต่อไปครับ อันนี้หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ สามองค์นี้นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับ อันนี้ก็หลวงพ่อรอดวัดวังน้ำวนนะฮะไอ้หลวงพ่อรอด วัดวังน้ำวน1 2 3 4หลวงพ่อรอดวัดวังน้ำวนนะครับ อันนี้หลวงพ่อ หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านี่1 2 3 4หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับ อันนี้หลวงปู่จิกวัดศาสนาครับ อันนี้ หลวงปู่เอี่ยม นะครับ หลวงไม่ใช่ฮะหลวงพ่อกันวัดขอโทษทีนะหลวงพ่อกันวัดพญาตครับ หนึ่งเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาต หลวงพ่อกันวัดพญาต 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 หลวงพ่อแช่มวัดท่าฉลอม แล้วก็มา หลวงพ่อฉุย นะหลวงพ่อฉุย วัดคงคารามนะครับหลวงพ่อฉุย หลวงพ่อฉุย หลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามหลวงพ่อจิกวัดศาสนานะครับ อันนี้เหรียญองค์พระปฐมเจดีย์นะครับรุ่นแรกนะครับ เนี่ยฮะสององค์นี้นะฮะเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์ นะครับอันนี้ก็เป็น หลวงพ่อกันวัดพญาติอีกครับ หลวงพ่อกันวัดพญาติ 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 หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับ อันนี้เหรียญตูดแมงดาวัดไร่ขิงนะครับ อันนี้ องค์พระถมเจดีย์นะครับ องค์นี้ หลวงพ่อ กันวัดพญาติครับ อันนี้หลวงพ่อไข่วัดเชิงเลนนะฮะ นี่ฮะหลวงพ่อไข่วัดเชิงเลน1 เหรียญ2 เหรียญ3 เหรียญ4 เหรียญ5 เหรียญ6 เหรียญ7 เหรียญ8 เหรียญอันนี้หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนะครับ อันนี้ก็ ตูดแมงดาวัดไร่ขิงนะครับ ตูดแมงดาวัดไร่ขิง แล้วก็มาจบที่หลวงพ่อจิตวัดศาสนานะครับ เป็นพระแท้ที่มีพุทธคุณนะตรวจระดับโลกเลยนะครับตรวจด้วยเครื่องเซนอิเล็กตรอนได้เลยนะครับ เพราะเป็นพระแท้จริงๆนะเนื้อหาก็เต็มเปี่ยม เพื่อให้ท่านได้พระครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆหายากแล้วนะครับคนเห็นแล้วจะเกิดความหลงไหลเพราะความงดงามจริงๆนะครับ กายภาพของเนื้อพระก็เก่าเป็นธรรมชาตินะครับ นะ
ใครชอบองค์
ถ้าใครชอบองค์ไหนก็
แคปเลยนะคะ
แคปเลยนะครับเลือกเลยนะครับเพราะตรวจให้ ระดับโลกเลยครับ
อืม
ด้วยเครื่องเซนอิเล็กตรอนนะครับเป็นพระหล่อเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อโบราณ
ค่ะ
นะครับที่หายากแล้วจริงๆนะครับ
ค่ะ
นะหาไม่เจออีกแล้วนะครับพระเนี่ยนะครับงดงามมากๆนะครับ ถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้ผมว่าหมดสิทธิ์เอาไปครอบครองได้เลยนะครับพระในนี้นะครับซึ่งเป็นพระแท้จริงๆ นะครับพระที่เขาเล่นหากันก็นี่แหละครับพระพวกนี้นะครับที่อยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดอันตรายแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่อง เงินทองก็ไหลมาเทมาหรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพูดผีปีศาจอะไรก็ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับพระนี้นะครับถ้าใครต้องการก็ ขอเชิญเลยนะครับ
ค่ะ
ที่
เดี๋ยวแคปมา
แคปมาที่
เดี๋ยวแคปมาแล้วก็ทักหาหมวยได้เลยนะคะ หรือไม่สายตรงติดต่อพี่ธรรมนูญได้เลยนะคะ เพราะว่าเบอร์โทรจะอยู่ใต้ลิงก์ทุกคลิปนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ คลิปนี้ก็
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ